สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ ว่าง <laughs> เลิกงานเนาะครับว่างแล้วเนาะวันนี้นัดกันจะไปเสาะป่ากันครับ นะวันนี้มาดูอุปกรณ์ครับนี่ วันนี้ย้อนวัยครับ <laughs> นี่แหลมแตงป่าครับผม อันนี้หน้ากากครับเอาดำลงไปแตงป่าเนาะ ไฟฉายดำน้ำได้ครับส่วนนี้ก็แห กันตายครับนี่ไปตอดแหด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมกับ ทีมงานนะครับจะไป ซอกป่ากันที่ผากั๊บนะครับผากั๊บนี่มันเป็น จุดระหว่างทางระหว่าง ของสายลำน้ำแม่แตงนะครับ จะอยู่ประมาณ ช่วงกลางๆ เส้นทางที่จะไป จากเวียงแหงไปเมืองคองนะครับ เดี๋ยว เอานี่ รถพร้อมลุยกันครับ นะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเรามาถึง จุดที่เราจะไป ดำป่าแล้วครับ <laughs> นี่จาก ตัวอำเภอเวียงแหงนะครับนี่ใช้เวลาขี่รถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมาถึงจุด จอดรถเนาะ ตอนนี้เราจะเดินลงไปบริเวณผากั๊บที่ผมว่านะครับ นี่ครับวันนี้มากับไอ้ออดกับไอ้ไก่นะครับ
ไหน กินนะ นี่ กูเจียงดาวมาแต่งว่าลูกที่ห้างเอารถจอดที่ห้างแบบเดียวนะอย่า แล้วเขามาห้าหกคนกันเนอะ
ธรรมชาติครับผม
ได้ห้าตัวว่ะนี่นะ
โอ้ อยู่ในเวียงในเมืองแบบมีโอกาสได้เห็นนะครับโอ้นี่ปลาพะกูดเทียบเลย โอ้ ปลาพะกูด ร้อน เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางไปสักหน่อยครับเดี๋ยวเวลาเดินเนาะ จะถึงจุดหมายของเราแล้วครับผากั๊บ มืดขนาดเนาะ เลิกงานมาก็แย่ครับ อ้าวมาแล้วครับผมมาถึงจุดหมายของเฮาละผากั๊บ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าผากั๊บ คืออย่างนะครับ ครับผมนี่ผม เดินมา ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วครับนี่ ผากั๊บครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆทำไม ถึงได้ชื่อว่าผากั๊บนะครับ เนาะเป็นหน้าผาสูง นานๆครับนี่ทำงาน กันเนาะกว่าจะว่างคนหนึ่งก็ติดเวรคนหนึ่งก็ติดเวรวันนี้นะครับ ว่างพร้อมกันเนาะก็เลยชวนกันมาครับ นี่แหละครับ เนี่ยมันเป็นหน้าผาสองฝั่งเนี่ยนะครับสองฝั่งน้ำแตงเนาะ เนี่ยแล้วมันจะแคบช่วงเนี้ยครับ เปิดเลยห้องกับเนาะกำเมือง <laughs> เป็น ภาษาเหนือนะครับกำเมืองกับแปลว่าแคบแปลว่ามันลัด นี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันครับเดี๋ยวตอดแหดำป่าเนาะ เรามาซอกเก็บผักกูดกันครับนี่ ได้แน่ๆอยู่ละป่าครับวันนี้ เก็บไว้ก่อน <laughs> เนี่ยนะ โอ้เพียบ เสียดายมืดไปหน่อย โอ้นี่เหมาะครับ ดอก
ยังกล่องเลยพี่ เครียดไหมเนี่ย
มาใส่ตัวนะกัน
เออ
<laughs> นี่ ตัดไม้ไผ่มาทำเป็นอันนี้เดี๋ยวเรานะครับ ถ้าหลามเสร็จเนาะเดี๋ยวเรามาเทใส่นี่นะครับ ตอนนี้ตั้งกระบอกไม้หลามละ แน่ใส่เครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้ออดเราไปตอดแห่กัน ยังบ่เดือดเต้อ
ไฟห้องก้นหน่อย ไฟแห้งก้นหน่อย น้ำหนังมาอยู่นะ โอ้
เหมาะกาเหมาะกา
เดี๋ยว
โอ้
มีดเอามีดไหม
โอ้มาแหมแล้วมาแหมแล้วโอ้นี่ดูผลงานครับ ประจาด
โอ้เหลือพอแล้ว มีเกลือใส่เหรอ ปลาล้วนๆนะ
นี่นิดๆหน่อยๆหมอกลามกินกันก่อน เดี๋ยวเราก็ไปดำปลากันครับ วันนี้ เรามาหลามลองท้องกันก่อนเนาะ ไปสุดยอด อ้าวนี่สุดยอดบรรยากาศ หาที่ไหนมาได้แล้ว
อย่าหาขึ้นมาเองเหง
<laughs> เฮ้ยไปเนี่ย
ปลาบูไง ปลาห้วยอ่ะ
เอ้ย อ๋อนี่ลามปลาเขา น้ำเดือดแล้วครับ อ๋อเอาปลาใส่เลยครับ
ตายเลยเอาพักใส่
<laughs> พระกูเหรอ ยัดเลยเนาะ
ยัดเลย
อย่างเด็ดกว่านี้เห็นแล้ว
อ๋อได้เลยนะ
อ้าวหลามปลาของเขาครับ เรียบร้อย โอ้ย อ้าวเทครับ นี่ใส่ผักกูดอันหน้าไปด้วย
หมด
เนาะ เดี๋ยวนั่งกินด้วยกันครับ
เอาไปครับไปเดี๋ยว ลงน้ำกันเลยครับ
ไปลุย 1 2
โอ้ยหนาวมากเลย เอาถ้าเจอนี่ผมจะมาแทงนะครับมาแทงให้ดูเนาะมันอาจจะดูโหดร้าย <laughs> ถือว่า ถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าใต้น้ำ ที่มีปลานะครับเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าผมจะแทงนี่ผมจะมาแทงปลาให้ดูเนาะ <laughs> ลงไปต่อ 1 2
กุ้ง เรียบร้อยครับผมนี่ มาถึงบ้านแล้วครับ นี่เพียบเลย เอาจ้างก่อนมีกี่กิโล นี่ไหนเนี่ย กิโลดีขนาดไหนเนี่ย
กว่า
โอ้ยไฟฉาย
หัวไม่ไหนนะ ฮะ ไม่ไหนอ่ะ
ไอ้อย่าง
ไม่ใช่เอานี่หรอ
ไอ้นี่เหรออ๋อนี่
เนาะ
โอ้ยสวยครับ โอ้3 กิโลก่อน
กู
อ๋ออันนี้เห็นเนาะ
กระมังแล้ว
กระมัง โอ้นี่ปรับปรุงครับนี่ปลาจาด โอ้เพียบเพียบเดี๋ยวแบ่งกันครับ แล้วนี่ก็แบ่งกันครับ3 คน <laughs> อ๋อไม่ไหวละ หนาวเดี๋ยวต้องขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ ส่วนปลานี่จะเป็นเมนูอย่างก็ คอยติดตามกันนะครับ <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ
หัวจะบ้ากับหมูเอ๊ะฮะ
ฮะ
หัวจะบ้ากับหมู
<laughs> หัวบ้ากับเมียจะด่านี่ <laughs> ดึกขนาดนะครับสวัสดีครับ